สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาซ่อมเครื่องจักรจักรเย็บผ้านะครับ คือหลังจากโดนน้ำท่วมแล้วมันก็เสียหาย อันนี้ผมก็สั่ง พื้นหน้าโต๊ะใหม่เลยนะครับ สั่งมาจาก Shopee ราคาประมาณ เกือบ900นะครับ ก็สภาพแล้วก็สวยงามแล้วก็คือผมสั่งแล้วก็ วัดจากของเดิมแล้วก็ดูจากยี่ห้อสั่งมาก่อนอื่น ผมก็จะทำการติดตั้งขามันก่อนนะครับ ก็ วัดขนาดนะครับ แล้วก็ขีดเส้น คือขามันยังดีอยู่นะครับ ขาของเก่ามันเป็นเหล็กก็ยังดีอยู่ ส่วนพื้นไม้นี่มันเป็นไม้อัดพอโดนน้ำท่วมแล้วมันก็บวมมันก็หัก ส่วนอันนี้มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ผมก็จะต้องถอดแล้วก็ต้อง เช็คดูนะครับ อันนี้ดูนะครับมันเสียหมดเลย อันนี้หลังจากผมถอดแล้วก็ลองเช็คดูมอเตอร์ก็ยังหมุนอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องซ่อมนิดนึงนะครับ ก็ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วผมก็จะทำการติดตั้งมอเตอร์ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ใส่สกรูนะครับยึด ใส่สกรูตัวยึดใส่3ตัวเพื่อจะยึดมอเตอร์เพราะมอเตอร์มันน้ำหนักมากเลยนะครับ ก็ต้องพลิกด้านนะครับ แล้วก็ใส่มอเตอร์ ก็ ยังไม่ต้องซื้อมอเตอร์ใหม่นะครับ ผมแค่เอาน้ำมันหยอดหยอดเข้าไปแล้วก็มันก็ใช้ได้ คือถ้ามันโดนน้ำท่วมแล้วเราอย่าเพิ่งเปิดนะครับต้อง ตากให้มันแห้งก่อน แล้วก็ค่อยเช็คดูนะครับ ถ้ามันยังเปียกอยู่เราเปิดแล้วมันจะช็อตวงจรนะอันนี้ก็ใส่ตรงที่เหยียบแป้นเหยียบนะครับ อันนี้ก็ ที่วางได้นะครับ วันนี้ก็มันจะมีอุปกรณ์ เล็กๆนั้นแล้วก็ใส่เข้าไปตามเดิม อันนี้ลูกยางนะครับ ส่วนนี้ก็มันเป็นตัวรองน้ำมันตัวรองน้ำมันอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ ก็ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็เอา หัวจักรใส่เข้าไป อันนี้ก็สวิตช์นะครับ สวิตช์ก็ต้องซ่อมใหม่หมดเลยนะครับ ก็เช็คแล้ว มันขึ้นสนิมเราก็ปัด เช็ดแบบนี้แล้วก็ยังใช้ได้อยู่ก็ติดเข้าไปใหม่ ครับเราก็ลองเสียบดูนะครับ มอเตอร์มันหมุนอยู่นะครับ ก็ดูนะครับมีฝุ่นออกมาเลยนะครับ ก็ถือว่าเราซ่อมยังใช้ได้อยู่ไม่ต้องซื้อ อันนี้ก็ใส่ สายพาน อันนี้ตัวกรอได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ